ครีมเลเวล3 MA นะคะ 9 1 8 ปัดได้
10
ตอบเลยค่ะ 4 1 3 ปัดได้
8
ถูกต้อง 7 3 ลด 9 ตอบ
1
ถูกต้องค่ะ 1 4 7 ตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ 7 2 6 ตอบเลย ได้ไหม
15
ถูกต้อง 5 1 7 ตอบเท่าไหร่
13
ตอบเลย ต่อไป 6 9 หัก 1 ใส่ 10
14
8 หัก 2 ใส่ 10 ตอบ
20
ถูกต้อง ต่อไป 6 3 ปัดได้
9
เพิ่ม 4 หัก 6 ใส่ 10 ตอบ
9 เพิ่ม 10
หัก 6 ใส่ 10 ตอบ
13
ถูกต้อง